เริ่มแล้ววันนี้ครับสำหรับการลงทะเบียนคนละครึ่ง .com ชิงสิทธิ์ 3,000 บาทต่อคน หลังจากกระทรวงการคลังเปิดเว็บไซต์ wwwคนละครึ่ง .com ให้ประชาชนลงทะเบียนวันที่ 16 ตุลาคมวันนี้เป็นวันแรกครับ วันนี้ 16 ตุลาคม 63 เป็นวันแรกที่กระทรวงการคลังได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนคนละครึ่งผ่านทางเว็บไซต์ wwwคนละครึ่ง .com โดยเปิดให้ประชาชนอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งได้ครับ ซึ่งณเวลาที่อัดเสียงทำคลิปนี้อยู่ เวลาประมาณ 7:23 น.ยังคงมีจำนวนสิทธิ์คงเหลือจำนวน 9,158,569 สิทธิ์ครับ จากที่รัฐบาลให้จำนวน 10 ล้านสิทธิ์ ซึ่งรายละเอียดและเงื่อนไขในการลงทะเบียนรับสิทธิ์ 3,000 บาทตลอดระยะเวลาโครงการมีดังนี้ครับ เริ่มลงทะเบียนวันนี้ 16 ตุลาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มครับ เงื่อนไขการลงทะเบียนสำหรับประชาชนคือต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้จำนวน 10 ล้านคน หรือจนกว่าสิทธิ์จะหมดครับ นอกจากนี้เมื่อได้เข้าไปในเว็บคนละครึ่ง ลงทะเบียนโครงการแล้วจะมีข้อความด้านหน้าเว็บด้านท้ายว่า หากท่านได้รับสิทธิ์และมีการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการมาตรการช็อปดีมีคืนครับ นี่ก็คือเงื่อนไขสำหรับโครงการคนละครึ่ง ลงทะเบียนคนละครึ่ง .com รับสิทธิประโยชน์ 3,000 บาทต่อคนตลอดโครงการ โดยการจ่ายคนละครึ่ง ภาครัฐช่วย 50% ไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวัน การใช้จ่ายเริ่มใช้ตั้งแต่ 23 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 63 เป็นช่วงระยะเวลาของโครงการครับ โดยใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไปที่เข้าร่วมโครงการ ยกเว้นสินค้าที่เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาล สินค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ และบริการต่างๆครับ โดยวิธีการชำระเงินผ่าน G-Wallet บนแอปเป๋าตัง ซึ่งจากโครงการนี้เรียกได้ว่าผลตอบรับค่อนข้างที่จะน้อยกว่าโครงการอื่นๆ เนื่องจากเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ 6 โมงเช้าที่ผ่านมาชั่วโมงครึ่ง มีการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ไปยังไม่ถึง 1 ล้านคนครับ ยังเหลือสิทธิ์อยู่ 9 ล้านกว่าสิทธิ์จาก 10 ล้านสิทธิ์ ซึ่งโครงการดังกล่าวทำให้ประชาชนรู้สึกว่าการใช้จ่ายเป็นไปค่อนข้างซับซ้อนยุ่งยาก โดยความเห็นของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่อยากที่จะให้จ่ายเป็นจำนวนเงินยอดเดียว เพื่อสามารถนำไปใช้จ่ายบริหารจัดการได้ ในครอบครัวได้อย่างง่ายดายมากกว่าครับ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากกันสำหรับโครงการคนละครึ่งที่เปิดให้ลงทะเบียนวันนี้วันที่ 16 ตุลาคม เวลา 6 นาฬิกาถึง 5 ทุ่มของวันนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจโครงการนี้ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ wwwคนละครึ่ง com ซึ่งเว็บไซต์ผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ หากมีข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้อัปเดตที่มีประโยชน์อื่นๆ ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ